คือ ถ้าโจทย์ถามเกี่ยวกับอัตราส่วน อัตราส่วนนั้นก็คือเศษส่วนชนิดหนึ่งนะครับ ดังนั้นถ้าเรารู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับเศษส่วนชนิดหนึ่ง เราจะต้องใช้สูตรการนำปริมาตรของกรวยและปริมาตรของทรงกระบอกมาทำเป็นเศษส่วนกันนะครับ ตรงประโยคนี้ครับ ปริมาตรของกรวยกับปริมาตรทรงกระบอก น้องเอามาเขียนเป็นเศษส่วนกันแบบนี้ครับ ปริมาตร ทรง กรวยนะครับ ส่วนด้วย ปริมาตร ทรง กระบอกนะครับ แล้วเราก็แทนค่าปริมาตรลงไปนะครับ ปริมาตรทรงกรวย เศษหนึ่งส่วนสามพาย r กำลังสอง h ปริมาตรทรงกระบอกพาย r กำลังสอง h นะครับ และโจทย์บอกว่า กรวยและทรงกระบอกมีรัศมีนะครับ เท่ากับ สาม นิ้วและสูง สี่ นิ้วเท่ากันนะครับ ลองดูนะครับ ถ้าเราแทนค่าเข้าไป เราจะพบว่า r ตรงนี้คือรัศมี เราก็ต้องใส่ไปสามใช่ไหม ตรงนี้ก็ r คือรัศมีก็ต้องใส่ไปสาม ส่วนความสูงก็เท่ากัน เราก็ใส่ไปสี่ แล้วเราก็ใส่ไปสี่ น้องเห็นไหมครับว่า ชุดตัวเลขมันเป็นตัวเลขเดียวกันเลย ดังนั้นครูไม่ต้องใส่ตัวเลขเข้าไปยังได้เลย ครูก็จับมันตัดเลย ตัด ตัด เหลือหนึ่ง ตัด ตัด เหลือหนึ่ง ส่วนพายล่ะ พายมันเหมือนกันใช่ป่ะ ก็ตัด ตัด เหลือหนึ่ง ก็จะเหลือ เฉพาะตัวเลขที่เอามาตอบก็คือเศษหนึ่งส่วนสามซ้อนด้วยหนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสามซ้อนด้วยหนึ่ง ใครจำเรื่องเศษส่วนซ้อนได้ เศษส่วนซ้อน ไอ้สัญลักษณ์นี้คือเครื่องหมายหาร ก็กลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสามหารด้วยหนึ่ง ส่วนหนึ่งนั่นเอง เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน มันก็ได้มาเป็นอะไร หนึ่งส่วนสามคูณหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือหนึ่งส่วนสาม และหนึ่งส่วนสามนี้อยู่ในรูปเศษส่วน เราก็เปลี่ยนเพื่อตอบเป็นรูปอัตราส่วนก็คือหนึ่ง ต่อสาม ข้อนี้ตอบหนึ่งต่อสามเป็นคำตอบครับ อ่าโอเคนะครับ